ท่านผู้ชมครับ ในประเทศแอลจีเรียนี่นะฮะมีพรมแดนที่ติดกับทะเลนี่นะครับมากกว่าพันกิโลฮะแล้วก็มีปลาซาดีนเนี่ยมากฮะ แล้วคนที่นี่ก็ชอบรับประทานปลาซาดีนนะฮะความอุดมสมบูรณ์นี่นะครับของพวกทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลนี่นะ โดยเฉพาะพวกปลาต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะมาขอสัมปทาน ที่จะจับปลาครับในทะเลของแอลจีเรียเนี่ยนะ แล้วก็ตอนนี้จับปลาไปได้มากมายแบบมหาศาลมากเนี่ยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกปลาทูน่าถึงขนาดคนแอลจีเรียเนี่ยออกมาประท้วงทีเดียวครับว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยจึงปล่อยให้ญี่ปุ่นนั้นมาจับปลา
واليوم وليت تهرب تهجرني وتنساني.
มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งครับว่าคนไนจีเรียนั้นชอบรับประทานรสเผ็ดเนี่ย เหมือนกับคนไทยครับ แล้วก็จะเห็นว่าเขารับประทานผักกันเยอะมากนะนะ แล้วที่ชอบมากก็คือว่าใบสะระแหน่ที่นี่นะนะแม้แต่ว่าจะรับประทานชาครับก็ยังต้องใส่ใบสะระแหน่เลยฮะ
أو أنا اللي
แสงไฟระยิบระยับประดับกรุงแอลเจียแห่งนี้ก็ดูจะมีสีสันตื่นตาโชติช่วงชัชวาลนะครับสมกับเป็นเมืองเศรษฐีน้ำมันจริงๆเลยครับด้วยสำนึกดีสังคมดีแม้ประเทศจะสิ้นไร้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติหากแต่เมื่อประเทศมั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าแล้วชาติรัฐนั้นๆก็จะเจริญรุ่งเรืองได้เช่นกันครับ ทีมไทยแลนด์ที่นำโดยพณท่านปรีชาเลาหะพงษ์ชนะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะพร้อมทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกจะนำท่านผู้ชมร่วมขับขานลำนำลำน้ำนายกันที่สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ดินแดนที่ท่านผู้ชมโหวตผ่านไปรษณียบัตรให้ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกได้นำเสนอมามากมายท่วมท้นติดตามต่อได้ นะครับ